ข้อกำหนดและเงื่อนไขในการเปลี่ยนหรือการคืนสินค้านะคะ หนึ่ง การซื้อสินค้าค่ะจะต้องไม่เกิน สิบสี่ วัน และลูกค้าจะต้องนำใบเสร็จ มาแสดงทุกครั้งในกรณีที่มีการเปลี่ยนหรือการคืนสินค้าค่ะ สอง นะคะ ในการคืนหรือการเปลี่ยนจะเฉพาะสินค้าที่ซื้อที่หน้าร้าน Lotus และ Lotus Application เท่านั้นค่ะ จะไม่รวมช่องทางออนไลน์อื่นๆนะคะ ที่จะเป็น Shopee หรือว่า Lazada ค่ะ ข้อที่สามนะคะ จะงดการเปลี่ยนการคืนสินค้าในกลุ่มสินค้าที่มีการทำราคาลดราคาพิเศษ หรือสินค้าลดล้างสต็อกค่ะ กลุ่มสินค้า ไอ ที ไอ โอ ที คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป หรืออุปกรณ์จัดเก็บต่างๆนะคะ จะไม่รวมในการเปลี่ยนหรือคืนสินค้าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ กรณีที่สินค้ามีการติดตั้งแล้วจะไม่สามารถขอคืนค่าติดตั้งและค่าธรรมเนียมต่างๆได้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ หากกล่องบรรจุภัณฑ์สินค้ามี ความไม่สมบูรณ์ ฉีกขาด หรือมีการแกะก่อนรับสินค้าค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะปฏิเสธการรับสินค้าได้ทันทีค่ะ ข้อที่หกนะคะ การรับประกันสินค้าจะครอบคลุมถึงปัญหาในด้านของการผลิต และจะไม่รับเปลี่ยนสินค้ากรณีที่ลูกค้าใช้งานผิดประเภทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนในการ เปลี่ยนสินค้าคืนสินค้ากรณีที่เป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กค่ะ กรณีที่ลูกค้า แจ้งว่าสินค้ามีปัญหา ลูกค้าค่ะจะนำสินค้าที่ต้องการเปลี่ยนพร้อมกับกล่องและใบเสร็จมาที่สาขา หลังจากนั้นนะคะ ให้ทางสาขาสอบถาม และตรวจสอบเบื้องต้นว่าตรงตามกับเงื่อนไขของการเปลี่ยนหรือคืนสินค้าหรือไม่ หากพบว่า ตรงตามกับเงื่อนไขในการเปลี่ยนหรือคืนสินค้าให้ติดต่อ พี ซี ประจำแบรนด์หรือ พี ซี เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเข้ามาตรวจสอบอาการเบื้องต้นค่ะ กรณีที่ พี ซี ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบว่า ไม่เจอปัญหาจากตัวสินค้าให้ พี ซี ทำการแนะนำวิธีการใช้งานและการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับลูกค้าได้ค่ะ อีกกรณีนะคะ หากพบปัญหาจากตัวสินค้าค่ะ ให้เก็บหลักฐานใบเสร็จ รับสินค้าที่ต้องการเปลี่ยน และนำตัวสินค้า ตัวใหม่เปลี่ยนให้กับลูกค้าในทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้แจ้งที่หัวหน้าแผนกพร้อมกับเก็บหลักฐานและสินค้าตัวเก่าค่ะ กรณีที่มีการคืนนะคะ ลูกค้าทำการ refund ที่โลตัสที่มีการซื้อค่ะ กรณีที่มีการเปลี่ยนสาขาจะต้องเปลี่ยนสินค้าใหม่ให้กับลูกค้า หลังจากนั้นนะคะซุปจะต้องตรวจสอบสินค้า ออกใบเคลมและนำเข้าห้องเคลมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนในการเปลี่ยนหรือคืนสินค้า กรณีที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้ามาแจ้งที่สาขาพร้อมกับปัญหานะคะ ที่ลูกค้าพบ และก็ต้องนำใบเสร็จมาทุกครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สาขาจะต้องตรวจสอบเบื้องต้นว่าอาการของสินค้าค่ะ มีลักษณะเป็นยังไงตรงตามกับเงื่อนไขในการเปลี่ยนหรือคืนหรือไม่ หลังจากนั้นนะคะ พี ซี จะต้องติดต่อที่ศูนย์บริการเพื่อนัดช่างแบรนด์เข้าไปตรวจสอบที่บ้านของลูกค้าค่ะ กรณีที่พบว่าสินค้าไม่ได้เกิดปัญหา ช่างสามารถที่จะแนะนำวิธีการใช้งานและการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในหน้างานให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ หากกรณีที่พบปัญหาจากตัวสินค้านะคะ จะต้องให้ช่างเข้าไปตรวจสอบสินค้าและออกใบเคลมค่ะ กรณีที่พบปัญหา จะต้องเข้ามาค้นหาเลขที่ใบงานในเมนู เจ็ด ค่ะ ในระบบ Hardline eHub เพื่อทำการยกเลิกในระบบ และจองรถเข้าไปรับสินค้าคืนที่บ้านลูกค้า ขนส่งนะคะ จะต้องไปรับสินค้าเคลมที่บ้านลูกค้า และนำสินค้าตัวใหม่เข้าไปเปลี่ยน กรณีที่มีการเปลี่ยนคืนค่ะ กรณีที่คืนนะคะ ลูกค้าจะทำเรื่อง refund ที่โลตัสสาขาที่มีการซื้อ กรณีที่มีการเปลี่ยนนะคะ สินค้าเคลมจะส่งมาที่โลตัสสาขาที่มีการซื้อหรือสาขาใกล้บ้านของลูกค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมีการคืนหรือการเปลี่ยน ซุปจะต้องตรวจสอบสินค้าและออกใบเคลม เพื่อนำเข้าห้องเคลมค่ะ